เอ่อสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ ล้างรถนะครับที่โด่งดังมากใน TikTok นะครับ เนี่ย ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวจะมารีวิวการใช้งานจริงให้ดูนะครับ ก็ไปดูพร้อมกันเลยเนาะโอเค
ให้ผู้สาวให้ผู้บ่าวได้โยได้ย้อน ได้ป้อนใส่กลองครับ หล่อเลี้ยนดีๆได้ผัวมือแซกอีดีได้ไหม ไปได้อาจารย์ต้นผุด แน่ เอาคักๆรอด